อยู่ข้างนอกได้ใช่ไหม
เจอกุ้งนะฮะ ดูนะครับว่านางจะทำอย่างไร
นั่งท่าเจ้า
นั่นแหละ เข้ามาเลย
นั่งท่า
มาหาตรงนี้นะครับ มันตายหมดแล้วนะฮะทางใหญ่เออแค่ทางนี้ทางเดียวนะฮะ
นั่งท่านั่งท่าอย่าต้องห้อง
มีเด็กอยากเข้าบ้านนะฮะไป ไป
ได้เลย
ส่วนน้องเห็นยังนะ
เราก็จะแอบนะครับ ลิ้นกระสอบ ไม่รู้เด็กตัวไหนอยากเข้าบ้านนะ <laughs> ไปหมู มันไพ่ไปเรียกร้องความสนใจหน้าบ้านนะเร็วๆ
ไม่ต้องเข้าเลย เดี๋ยวห่อเสื้อผ้าไปให้
เอ้ยไปเที่ยวบ้านลุงศรีบ่ <laughs> อุ้ยให้เปิดประตูให้จันเจ้า มันไผมาหมูฮะ มีแขกมาบ่ ฮะ เฮ้ย เข้ามา อืม เออ จกพุงมันนี่ มันเมื่อยนะครับทุกคนมากินน้ำแล้วนะฮะ เดี๋ยวเฮ้ยบ่อยากบ่อยากนอนเหมือนหมู หืม หมูบ่อยากนอนบ่
ไอ้ ยากบอกโว้ย
หืม
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวที่ให้กินนี่
อืม สงสัยเหนื่อยนะครับนน แอบนอนตรงนู้นแล้ว ดูหมูนะฮะ เดินมาก็นั่งป๊อกเลย ปุ้ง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 มาเลย วันนี้เครียดทั้งวันนะครับมีมะขาม นี่วันนี้ก็คุณแม่มันได้ยานะครับ ทางบ้าน ตอนเช้าก็ เหนื่อยนะฮะ มาหลับตรงนี้ทำมันเย็น หมูก็ง่วงนอนตาแดงหมดแล้วหมูเอ้ย หมู โอ้เต็ม เป็นวัน เอาดับ เอา เอา เอาหมูนอนเลย นอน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 อืมเอาสิลูกหลังให้เอา เอา เร็ว นอนเร็วง่วงนอนนะ บนนอนเทื่อ ง่วงตะเล่นเอานอนเอ้ยนะเร็ว นอนเร็วเฮ้ย กล่อมเด็กน้อยนอนนะ เด็กน้อยง่วงนะครับ ได้ปลอกคอสวยสวย ง่วงนอนตั้งแต่เช้านะครับยังห่วงเล่นนะฮะ งูน้อยของเรานะครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ ดีนะครับวันนี้ ขณะผมอยู่ในร่มก็หนาวแล้วนะฮะ ตาแดงตั้งแต่เช้าแต่นางอยากเล่นนะฮะ ปล่อยให้เพื่อนวิ่งก่อนนะครับ ตัวแสบ อืมตื่น อยู่ในบ้านก็อุ่นอัวกันนะฮะหิวข้าว <laughs> หิวข้าว
คนยังไทยเนาะพี่น้อง
หลับ หลับปุ๋ยเลยนะหมู อืม ยังเป็นห่วงเล่นอยู่ หมูหมู ถึงเจ้าก็หลับแล้วนะฮะ นี่ ไปบ้านลุงศรีมานะครับ ทานข้าวอิ่มแล้วก็ ไม่มีใครเปิดประตูให้ก็เรียกร้องความสนใจนะครับ ร้องนะฮะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะทุกท่านนะฮะ ใครเข้ามาก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมก็ขออนุญาต นะฮะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ